สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบผม Mango นะก็อยู่ในเกม Blox Fruits กันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาทำหมัด Super Human กันนะครับก็คือเงื่อนไขของมันก็คือเราต้องมี หมัดที่มันเป็นทุกหมัด ที่มันเป็น V1 นะครับครบ300 mastery นะซึ่งตอนนี้นะครับผมเหลือแค่ขาดำนะที่มัน <laughs> คือยังไม่ครบ300 mastery นะครับตอนนี้เหลืออีกแค่1 mastery เท่านั้นแล้วก็จะมาตีนะครับมอนอีก แค่แบบ2ตัวประมาณ2ตัวนะผมว่านะที่ผมเลือกมาตีที่นี่นะเพราะว่ามัน คือเราจะได้กระดูกไปในตัวด้วยนะกระดูกนี่ก็คือเอาไปเสก Boss หรือว่าเอาไปทำหมัดมังกร V2 ได้นะครับมาผมว่าอันนี้ตัวสุดท้ายแล้วนะครับตัวสุดท้ายแล้วที่ผมจะต้องตีมาตัวสุดท้าย ขอ skill Z ยำกระหม่อมไปดิ่งทีปุ้มเอาไม่ตาย <laughs> ไม่ตายงั้นขอ skill เอามันปล่อย skill ใส่เราเอาตายแล้ว เฮ้ยมันตายแล้วครับทุกคน300 mastery ทุกหมัดแล้วงั้นเราต้องไป ซื้อหมัด Super Human กันนะครับมันก็จะอยู่ที่เกาะ มันจะอยู่โลก2นะครับจุดซื้อนะโอเค แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าโลกที่3เนี่ยมันจะมีหรือเปล่าขอลองไปดูหน่อย โลกที่3เราต้องไปที่เกาะกลางใช่ไหมเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็น Banana Boat ของเราหน่อยครับ Banana Boat นี่ Banana Boat นะครับพุ่งไปเลยนะครับที่เกาะกลางนะครับอ่ะ ลองไปดูหน่อยว่าเกาะกลางมีขายไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับซึ่ง <laughs> ทำไมแขนมันไม่เคลือบฮาคิอันนี้ผมงงนะครับแขนมันไม่เคลือบฮาคิเฉยเลยมันเคลือบแต่หัวกับตัวครับขาก็เคลือบนะแต่แขนมันไม่เคลือบ What อันนี้งง <laughs> ทำไมมันไม่เคลือบโอเคกำลังพุ่งไปแบบรวดเร็วนะครับ น่าจะมีขายนะผมว่านะครับหมัด Super Human นะมันก็จะเป็นหมัดที่ คนใช้ PVP กันบ่อยนะครับ Super Human กับ God Human นะครับ หมัด Super Human V2 ก็คือ God Human นั่นแหละครับโอเค อ่ะลองไปดูหน่อย นี่เราจะใช้หมัดขาดำไม่ใช่ <laughs> หมัดขาดำ what มันไม่ใช่หมัดเราต้องเรียกว่าขาดำโอเคกระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้นไปไม่ได้แฮะโอเคใช้อันนี้ไปละกันผลโมจิของเราพุ่งไป พุ่งไปนะครับพุ่งไปตอนนี้ full moon ปะไม่น่าจะ full moon นะตอนคืนไหนดูพระจันทร์สิพระจันทร์ อยู่ไหนโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไหนลองไปดูหน่อยลองไปดูหน่อยว่ามันมีให้ ซื้อไหมตรงนี้ ตรงนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือใคร กัปตันนี่คือใครอ่ะ นี่ไง นี่ไงคนนี้ไง นี่ไงให้ซื้อหมัด Super Human ครับตรงนี้โอเค <laughs> ราคา3ล้านเบลีนะก็ซื้อไปเลยละกันนะครับเดี๋ยวรู้ มาแล้วครับ มาแล้วกับหมัดซุปของเรา มาซุปมันซุปมาซุป แล้วไอ้ตัวนี้คือใคร อันนี้ตัวนี้คือ The อ๋อ Shark Man ก็คือเป็น หมัดคาราเต้ใต้น้ำนะครับ Water กังฟู V2 อันนี้ก็คือเป็น น่าจะเป็น Dark Step V2 นะขาดำ V2 นะไหนลองไปใช้หน่อยทำไมรู้สึกว่าขายังติดไฟอยู่เลย ขายังติดไฟอยู่ เอ้ย เดี๋ยวขาติดไฟ อันนี้ bug หรือเปล่า ไม่น่าจะ bug นะ โอเค ไหนลองไป ตีมอนดูหน่อย ตีมอน กับเกาะ เกาะไหนดี เกาะเต่า เกาะเต่า เออ เกาะเต่า ไปทดลอง skill หน่อยครับว่ามันมี skill อะไรบ้างนะ เพราะเรายังไม่ได้ปลดล็อกทุก คือทั้งทุก skill เลยเรายังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ มาลองดูหน่อย นี่ เดี๋ยวขอลองไปดูหน่อย ขายังติดไฟอยู่เลยนะครับ ขายังแบบยังไม่ดับเลยไฟที่ขาเนี่ย ดูหน่อย ไปตีมอนตัวไหนดี ตีเดี๋ยวขอปรับ item ก่อน เป็น item ตัวนี้ ใส่ item อันนี้ก่อนนะครับ นี่อันนี้เป็นผ้าคลุมนะครับ ผ้าคลุม นี่ผ้าคลุมของเรา เดี๋ยวลองไปดูหน่อยมัน เอาตีมอนตัวนี้แล้วกันนะครับ ตีมอนตัวนี้นะ ตีเร็วหรือเปล่า ขอลองดูหน่อย ปั๊บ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 เฮ้ย ตีเข้าทีละ 2,000 แรงนะครับ อันนี้แรงนะ ตีเข้าทีละ 2,000 เลยนี่ เฮ้ย อุ๊ย ตีแรงอยู่กันนะ ตัวหนังสือขึ้นรัวๆเลยครับ มาอย่างงั้นลอง farm skill 1หน่อย ลอง farm skill 1หน่อยแล้วกันนะครับ โอเค ความเร็วก็ไม่เร็วมากนะครับในการต่อยนะ ความเร็วตรงนี้ดู แรงนะครับ ตีทีละ 2,000 mastery ยังไม่ครบเลยนะ <laughs> ตีคือหมัดนี้ก็สามารถ combo กับผลโมจิได้นะครับ ลองดูหน่อย อันนี้ 73 skill แรกต้องใช้ mastery 110 110 โอเค 110 ตรงนี้แล้วก็ farm ไปครับ นี่ farm ไป แล้วขายังไฟที่ขามันยังไม่ <laughs> ไฟที่ขามันยังไม่ดับเลย เฮ้ย ผมว่า bug แล้วแหละ อันนี้ bug ละ นี่ bug แล้ว <laughs> ไฟที่ขามันยังติดอยู่เลย โคตรเท่ บอกเลยว่าโคตรเท่อะ ต่อยต่อครับ ต่อยต่อตรงนี้ เฮ้ย 87 แล้ว 87 แล้ว mastery ใกล้ละ ใกล้ละครับ ใกล้แล้ว ใกล้ ถึง skill แรกแล้ว skill แรกอยากรู้เป็นยังไง ผมไม่เคยเห็นครับ ไม่เคยใช้ด้วย อันนี้ โอ้โห บอกเลยว่า mastery up เร็วมากครับ เวลาเราเวลสูงๆนะ ไปตีมอนเวลสูงๆตรงนี้ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ไม่กี่ตัวเท่านั้นครับ ไม่กี่ตัว จะได้ skill แรกแล้วครับ ตรงนี้ เหลืออีกสักประมาณ3ตัว ผมว่า 3 ตัวถึง 4 ตัว จะได้ skill Z นะครับ โอเค อันนี้ใกล้ บอกเลยว่าใกล้ จังหวะนี้ ดู ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว เหลืออีกเพียงแค่5 mastery เท่านั้นจะได้ skill แรก นะ <laughs> เออ นี่ขอลองดูหน่อย แต่ mastery ก็ farm ยากนะครับ farm ยากใช้ได้นะ มันก็ farm ยากเหมือนทุกหมัดปะ <laughs> มันก็ farm ยากเหมือนทุกหมัดนะ เออ นะ เออ มัน <laughs> เนี่ยลองไหนลองดูหน่อย ลองดูหน่อย เฮ้ย มาเลยครับ skill แรก โอเค ไหนลองกด skill Z กดค้าง เป็นยังไง skill Z อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมองไม่ทัน มองไม่ทัน เดี๋ยวมองไม่ทัน มันขอลองอีกทีนึง อ่ะ มันจะเป็นการพุ่งตัวไปด้านหน้าใช่ไหม แล้วก็พุ่งไปต่อย อ๋อ พุ่งไปต่อยครับ อย่างงี้ พุ่งไปต่อย เฮ้ย ขอบ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ โอเค เฮ้ย เหมือนมันจะเป็นการพุ่งไปต่อยนะ อ่ะ สมมติ ฟืบ ฟืบ สตาร์ปั๊บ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  นี่ไง เหมือนเป็นการพุ่งไปต่อยจริงๆด้วยครับทุกคน เนี่ย พุ่งไปต่อยเลย อันเนี้ย ต่อย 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 ตรงนี้ แล้วก็พุ่งไปทีนึง ฟืบ เอ้า หาย <laughs> เฮ้ย ไม่โดน เมื่อกี้ไม่โดน โอ้โห โทษเลย ใช้ดาบยามาของเราต่อเรื่องมาไปก่อนนะ โอเค ไหนลองดูอีกที ชึบ อ๋อ นี่ <laughs> โอ้ มันคือ มันอาจจะหน่วงหน่วง มันหน่วงหน่วงนะ เมื่อกี้ skill มีใครให้ลองบ้าง combo เอาตัวนี้ก่อนละกันนะ ตัวนี้ combo ลอง combo เลย ปั๊บ ปึ๊บ combo น่าจะตายนะครับ ตัวนี้ อ่ะ แล้วก็ เสร็จแล้วก็ skill C ปึ๊บ ปึ๊บ เปิดฮาคิ ตาพุ่ง พุ่งไปไม่ทันครับ มัน skill combo กับหมัดซุป V1 นะ มันยากนะครับ <laughs> มันยากอยู่ มันยาก นี่ใช้คำว่ายากด้วย อ่ะ ปึ๊บ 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 ต่อย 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 damage ทำไมรู้สึกว่า damage มันสุ่มนะผมว่า damage มันแบบสุ่มๆ ยังไงก็ไม่รู้ว่าดู คนดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้ ปั๊บ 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 อันนี้ 3,400 นะครับ ครั้งนี้ 3,400 ครั้งหน้าจะเท่าไหร่ขอลองดูหน่อย นะ ครั้งนี้ 3,400 นะ แล้วก็ปั๊บ อันนี้ 4,000 damage มันไม่เท่ากันหรอครับ อันนี้ ทำไม damage มันไม่เท่ากัน ไม่รู้ <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ อ่ะ โอเค มาสู้วิหนึ่ง งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกัน part หน้านะ บ๊ายบายนะครับ โอ้โห มองไม่เห็นหน้าเลยเนี่ย มองไม่เห็นหน้าเลย พอเปิดฮาคิแล้วก็ใส่ผ้าคลุม บ๊ายบาย